จะพามาดูอินทผลัมที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่ หกนะครับ สัปดาห์ที่หกนะครับ ดูว่า มัน มีขึ้นมา บ้างแล้วหรือยังนะครับ จริงๆก็ขึ้นมาแล้วบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นไม่ครบทุกถุงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ นี่นะครับ ถุงนี้เริ่มมี ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ แต่นี่ยังครับ ยังหลับอยู่นะ อันนี้ขึ้นมาได้สักประมาณสองเซนนะครับ ถุงนี้ก็ยังหลับเป็นตายเลยนะครับ ถุงนี้ ก็ยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นไม่รู้เป็นอะไร ถุงนี้ก็ยังเห็นเป็นเมล็ดอยู่เหมือนเดิมอ่ะตรงแต่ว่าถุงนี้ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วนะ อ่ะ ถุงนี้เริ่มเริ่มมีอาการครับ เพราะว่าดินเริ่มแตกออกมานะครับ เหมือนกับจะดันตัวนี้ขึ้นมานะ ตรงนี้ยังนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นมาเลยนะครับ ถุงนี้ขึ้นมาประมาณ สามเซนนะครับ สามเซน อ่าถุงนี้ก็ขึ้นมา โอ้ขึ้นถุงนี้เนี่ยก็จะเป็นใบแล้วครับ นี่ก็มีเมนเป็นหน่อๆขึ้นมาแล้วนะครับ สัปดาห์ที่หกนะ สัปดาห์ที่หก อืม นะครับ ได้ผลเป็นที่ น่าพอใจ นะครับ บางถุงก็ ยังไม่เห็น อะไรนะครับ แต่ก็คิดว่า ไม่น่ามีปัญหา อย่างถุงนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับ เพราะว่าเห็นไหมฮะ มีอยู่ข้างล่างแล้ว มีข้างล่างแล้ว เออ อันนี้ก็ตุนๆขึ้นมา แต่ละอันก็จะแบบว่า ซุ่มอยู่นะครับ ซุ่ม รอโผล่อย่างเดียวนะครับ แต่ต้นส่วนต้นนี้ก็ มีอะไรไม่รู้มากินใบมัน มีอะไรไม่รู้มากินใบมัน แต่ว่า โตแล้วนะครับ หายห่วง นะครับ สัปดาห์ที่หกนะครับ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกรอบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะโตนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงที่ เราจะไปลงที่ไร่นะครับ ที่จังหวัดตากนะครับ แล้วก็จะมีไร่อินทผลัมนะครับ จะมีแบบเมล็ด ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ ปลูกแบบ เนื้อเยื่อส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่ไปปลูกนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ